ทางคณะผู้บริหารโครงการพัฒนานักบริหารระดับสูงกระทรวงศึกษาธิการรุ่นที่ สิบสาม เข้าเยี่ยมและศึกษาดูงานพิพิธภัณฑ์ศาลาไหมไทยและจัดการเรียนการสอนอาชีวศึกษาพันธุ์ใหม่สาขาวิชาช่างอากาศยานที่วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นค่ะ นายสมพงษ์อนุยุทธพงศ์วิทยากรที่ปรึกษาประจำโครงการนำคณะผู้บริหารโครงการพัฒนานักบริหารระดับสูงกระทรวงศึกษาธิการหรือนบสสทรุ่นที่ สิบสาม นะคะเข้าเยี่ยมชมและศึกษาดูงานพิพิธภัณฑ์ศาลาไหมไทยและการจัดการอาชีวศึกษาพันธุ์ใหม่หรือ New S Curve เพื่อรองรับอนาคตตามนโยบายของรัฐที่ต้องการขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้านนวัตกรรมด้วย Thailand สี่จุดศูนย์ ค่ะด้วยการพัฒนากำลังคนและสร้างความสามารถในการแข่งขันโดยใช้สถานการณ์จริงจากสถานประกอบการและชุมชนมาปรับโรงงานให้เป็นโรงเรียนค่ะ
อืม
มุ่งเน้นให้นักเรียนนักศึกษาได้ฝึกทักษะฝีมือควบคู่กับการทำงานร่วมกับผู้อื่นและตอบโจทย์ภาคอุตสาหกรรมนะคะโดยมีหลักสูตรของอาชีวะพันธุ์ใหม่ ห้า สาขาวิชาด้วยกันค่ะก็จะมีช่างอากาศยานระบบขนส่งทางรางเมคาทรอนิกและหุ่นยนต์หุ่นยนต์เพื่อการอุตสาหกรรมและสาขาโลจิสติกค่ะ
จากนั้นนะคะคณะผู้บริหารนะคะได้มีการเยี่ยมชมสาขาวิชาช่างอากาศยานค่ะซึ่งได้มีการเปิดทำการเรียนการสอนแล้วในหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงนะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะซึ่งจัดการเรียน สิบสาม โมดูลแล้วก็ภาคปฏิบัติรวมทั้งสิ้น สองพันแปดร้อยสามสิบแปด ชั่วโมงเลยนะคะแล้วก็มีการฝึกปฏิบัติในสถานประกอบการจำนวน หกร้อย ชั่วโมงค่ะซึ่งมีการสาธิตนะคะ สามฐานด้วยกันฐานที่หนึ่งคือ
ค่ะ
แท็กซี่เครื่องบินเซสนาก็จะมีการขับออกจากหน้า hangar ตรงไปรันเวย์สนามฟุตบอลนะคะ
อื ม ค่ะ
ส่วนฐานที่สองเป็นนิทรรศการศูนย์ฝึกอบรมและทดสอบหลักสูตรนายช่างอากาศยานภาคพื้นดินค่ะและฐานสุดท้ายฐานที่สามนะคะเป็นการสาธิตโปรแกรมจำลองการซ่อมบำรุงอากาศยานแบบ Simulation เอ สามสองศูนย์ เลยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งทางด้านนายสมพงษ์อนุยุทธพงศ์นะคะวิทยากรที่ปรึกษาประจำโครงการได้บอกว่าโครงการพัฒนานักบริหารระดับสูงโดยกระทรวงศึกษาธิการได้จัดขึ้นเพื่อให้มีการก้าวไปข้างหน้าโดยมีการใช้วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นเนี่ยประสบความสำเร็จในด้านการจัดการศึกษาในหลักสูตรช่างอากาศยานเหมาะสมกับสังคมโลกปัจจุบันค่ะซึ่งโดยปัจจุบันนะคะตลาดแรงงานในภาคธุรกิจภาคอุตสาหกรรมยังคงมีความต้องการช่างแรงงานในสาขาวิชาชีพนี้เป็นจำนวนมากค่ะไปฟังเสียงของคุณสมพงษ์อนุยุทธพงศ์กันค่ะ
ค่ะ
ช่างอากาศยานนะครับซึ่งเป็น ช่างที่เหมาะสมกับสถานการณ์ที่ สังคมโลกที่ต้องใช้อากาศยานกันมากนะครับแล้วก็จะเป็นประโยชน์กับการที่เราจะให้นักศึกษาที่มาเนี่ย ได้รู้ว่าเรามีโครงการนี้อยู่นะฮะสถาบันอาชีวศึกษามีโครงการฝึกอบรมมีโครงการ สอนนักเรียนแบบนี้อยู่และต้องการให้นักเรียนเนี่ยเข้าสู่สายช่างให้มากขึ้นเพราะประเทศเราเนี่ย สิ่งที่
ใครบอกว่าเรียนช่างแล้วไม่มีงานทำไม่จริง่นะคะ
ค่ะ ใช ใช่ค่ะ
จบมามีงานทำแน่นอน แล้วก็โดยเฉพาะช่างอากาศยานอนาคตไกลเลยค่ะ
อืม ใช่ค่ะ